สวัสดีครับพายแมชิน Channel ครับผมวันนี้ก็ มารายงานตัวและอัปเดตหน้างาน ในคลิปกับท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่หน้างานซาฟารีเวิลด์นะครับติดกับซาฟารีเวิลด์นะครับ โครงการหมู่บ้านสร้างหมู่บ้าน ที่เดิมนะครับ อัปเดตหน้างานครับ ผมก็เนี่ยครับ3แปลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเสร็จ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม3แปลงวันนี้กำลัง เริ่มต้นแปลงที่4นะครับเนี่ยครับ ขยับมาได้2ต้น นี่ก็เจาะหมดไป บรรยากาศหน้างานนะครับผม นะครับ วันนี้ผมก็ ต่อไฟขยับเครื่องเล็กไป แอบนะครับ ทีแรกจอดอยู่ตรงกลางนะครับ ไม่งั้นเราก็ไปต่อไม่ได้ ก็จะเดินแนวนี้ไป ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 ต้นนะครับประมาณ7ต้นโดยประมาณนะครับ แล้วค่อยกลับตัวมา ก็แผนเดิมครับ ทำเหมือนเช่นเคยนะครับผมที่เคยเดินกดนะครับ หน้างานครับ แดดจริงๆร้อนจริงๆนะครับผม ก็พอมีลมอยู่บ้างครับ หน้าไปเยอะแล้วนะครับ ตอกไว้ กระดองเห็ดแล้วนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเสาเข็มนะครับ เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปนะครับมอก.ทุกขนาดรูปแบบนะ มีครบจบทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องตอกระบบไฮดรอลิกเครื่องกดระบบไฮดรอลิกนะครับไม่เสียงดังไม่สะเทือนนะครับผม เนี่ยครับ ในส่วนที่ตอกได้ก็ตอกนะครับ แต่แปลงที่ติดกำแพงก็ใช้ระบบกดนะครับ ไม่รบกวนไม่เสียงดังไม่สะเทือนใครนะครับผม ก็ เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมไม่รบกวนกัน นะครับ ผมก็กดเข็มไปแมคโครก็ สอดแผ่นรั้วไปนะครับ นู่นก็ยังไม่มีเลยนะครับ รั้วใครรั้วมันนะครับผมทำรั้วเพิ่ม หน้าที่ก็เนี่ยครับผมรับผิดชอบแนวรั้วด้วยนะครับกดไปสุดนู่น ไอ้ตรงนู้น ค่อยว่ากันนะครับต้องทำสัญญา ใหม่นะครับผมสัญญาเดิมนี่ครับ แนวตรงมานี่ก่อน โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับสายอาชีพนะครับ ยังไงก็ คลิปนี้พอสังเขปเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีโชคดีครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับ